โลกหมุนช้าใจลอยในสายลม ไม่ต้องรีบทุกอย่างมีที่ของมัน ข่าวร้ายมากี่ครั้งฉันยังยืนตรงนี้ XRP ไม่ได้มีไว้ขายถือยาวไป แม้ฟ้าจะเปลี่ยนสี XRP ไม่ได้มีไว้ขายใจฉันยังเชื่อ ในสิ่งที่ไม่มีใครเห็น เสียงกระซิบในคืนที่เงียบงัน ความหวังเหมือนดาวแม้มืดยังส่องแสง จะเดินต่อไป ไม่ว่าถนนจะยาวแค่ไหน XRP ไม่ได้มีไว้ขายถือยาวไป แม้ฟ้าจะเปลี่ยนสี XRP ไม่ได้มีไว้ขายใจฉันยังเชื่อ ในสิ่งที่ไม่มีใครเห็น อย่ากลัวพายุ มันก็แค่ลมผ่าน ฟ้าหลังฝนมีรุ้งรอที่ปลายทาง หัวใจยังเต้นและฉันยังคงยืน XRP ไม่ได้มีไว้ขาย
Test test โหลโหล สวัสดีครับ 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 อืม <coughs> ไม่ได้ไลฟ์นานนะครับโอ้คนดูหายไปเยอะเลย วันนี้มาดูกราฟ Crypto นะครับ อาจจะมีเวลาไม่นานเนาะ งั้นก็ ดูโซดี BNB ดีกว่า โอเค เดี๋ยวดู BNB นะครับ BNB ทำ ราคา ATH นะครับที่ 1,377 ดอลลาร์เนาะโซนนั้นนะครับ แล้วก็ปรับตัวลงมา <coughs> น่าจะลงยังไม่จบ น่าจะมีลงอีกนะครับสำหรับ BNB โซน 750 เนาะ โซน 750 ถึง 733 นะครับนะจึงจะเป็นจุด พิจารณาเนาะสำหรับใครไม่ทันไลฟ์ก็ดูย้อนหลังนะครับ ก็ไม่เป็นไร BNB มุมมองคลื่น2เนาะคลื่น2นะครับ น่าจะถึงโซน 750 น่าจะถึงอยู่แล้วนะครับ อาจจะมีเหลื่อมๆลงไปนิดนึงนะครับสำหรับ จุดเก็บของขาขึ้น รอบหน้าเนาะ BNB น่าจะลงมาเคลียร์ liquidity ก่อนนะครับ จึงจะเป็นการ ขึ้น เวฟชุดถัดไปเนาะ สำหรับ BNB นะครับ ต่อไปลิงก์ลงมาโซนเก็บของที่ให้ไว้ ตามไลฟ์ก่อนนะครับ 14 ถึง 14 ลงมากล่อง แต่คิดมันเหมือนยังขาดเนาะ อาจจะมีลงมาอีกนะครับ อาจจะมาลงมาโซน 12 13 10เนี่ย โซนนี้เนาะ เดี๋ยวพี่นาเข้าซื้อโซนนั้นนะครับ อีกหนึ่งที อาจจะมีอีกหนึ่งขา เนาะสำหรับ ลิงก์นะครับ เดี๋ยวเหรียญนี้จะเข้าเก็บ เนาะ ลิงก์เนี่ย แอดดรีมจะ เข้าเก็บนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยตรง 14 ที่ไลฟ์ไปเนี่ยนะครับ มีเก็บเข้าเป็นบางส่วนแล้ว แต่ยังไม่ได้ซื้อเยอะเท่าไหร่ นะครับ โซน 400 กว่าบาท เดี๋ยว จะรอดูอีกขาหนึ่งนะครับ รอดูพักอีกขาหนึ่งโซน 13 12 เดี๋ยวจึง จะ เข้าซื้ออีกนะครับ ลิงก์เป็นตัวที่ถือยาว เนาะ โอเค ลิงก์เสร็จ ไปเหรียญครับ เหรียญครับเนี่ย คิดว่าจะลงไป 35 บาทนะครับ เดี๋ยวรอดูก่อน รอดูก่อน ใจเย็นๆนะครับ ยังไม่ปักใจเชื่อว่าปรับฐานจบแล้ว น่าจะเป็นแค่คลื่น 1 1 2 3 4 5 นะครับ ช่วงเก็บของก็จะอยู่ที่ 35 ถึง 31 บาทเนาะ เหรียญนี้นะครับ แต่ก็ระมัดระวังเนาะ ต้องมี new low นะครับ ต้องมี new low ต่ำกว่า 38 บาท จึงจะ เป็นจุดที่เข้าซื้อได้นะครับ โอเค Ethereum รอ มุมมองเป็น 12 นะครับ Ethereum น่าจะต้องรอโซน 94,000 เนาะ บริเวณ 94,000 นะครับ สปอต รอโซน 94,000 เลย 94,000 จึง จะดีนะครับ จึงจะ เป็นจุดเข้าซื้อที่ดี เนาะ สำหรับ Ethereum นะครับ ก็มองยังพักฐานไม่จบนะครับ เดี๋ยวต้องรอย่อ แล้วค่อยจอยแนวโน้มขาขึ้นต่อไป โอเค ETH เดี๋ยวไม่ได้ไลฟ์นานนะครับ ไม่ได้ไลฟ์นาน หายไปหลายวันเลย เดี๋ยว สำหรับไลฟ์นี้คนดูน้อยแล้ว เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยรอดูไลฟ์หน้านะครับ น่าจะยังไม่ได้ซื้อหรอกไลฟ์นี้เนาะ รอไลฟ์หน้านะครับ วันพุธพฤหัสศุกร์ เดี๋ยวรอวันศุกร์ช่วง 2 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้อีกทีหนึ่งสำหรับนักลงทุนนะครับ เดี๋ยวรอรับชมกัน โอเค วันศุกร์เจอกันอีกทีครับ สวัสดีครับ